สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับมื้อนี้แหวกสมุนไพรเอาของใกล้โตนะพี่น้องนะแบบบำรุงกำลังแบบทันตาเห็นนะ <laughs> สิเฮ็ดอยู่กลางป่านี่แหละพร้อมกับอีหลานี่แหละผู้ใดมีน้องชาย เป็นคนขี้คร้านนะพี่น้องนะเป็นคนขี้คร้าน นอนตื่นสวย งานการก็บ่เฮ็ด อู้ตั้งหัน <laughs> อู้คักอู้แน่ขี้คร้านอีกต่างหากปลุกจังใดก็บ่หือบ่อือ ตะเว้นแย่ดากแล้วก็ยังบ่ตื่นนะนะนี่คือเดี๋ยวอีสานบ่เจ้าสิเอา วิธีมาปลุกน้องชายให้มันตื่นเศร้าๆแน่คือว่านั่นแหละน้องชายที่ขี้คร้าน งานการก็บ่เฮ็ดเอาสูตรนี้ไปปลุกมันเลยพี่น้องนะ <laughs> มันสิไปยากอีหยังเรื่องปลุกคนซื่อๆขนาดนอนยามคืนแล้วยังบ่พอนอนยามเว้นก็นอนมิดซีรีคือเก่ายามคืนก็นอนเบิดคืน <laughs> บ่ขยับบ่ติงอหย่างเลย <laughs> ตีนแย่แล้วก็ยังบ่ <laughs> บ่ติงมาสิพาปลุกมันอยู่กลางอยู่ข้างโพนข่อยนี่แหละ <laughs> กลางโทงกลางป่า วิธีนี่เหมาะสำหรับสำหรับคนแมนๆนะพี่น้องนะแต่ว่าผู้หญิงก็เบิ่งได้นะเพราะว่าไปบอกให้คนข้างๆนั่นนะฮะเฮ็ดเบิ่งปลุกเบิ่งตื่นขึ้นมาเฮ็ดการเฮ็ดงาน <laughs> พ่อบ้านแม่บ้านคนใดมีน้องชายขี้คร้านตามมาเลยหนึ่งไข่ไก่นะครับนี่ไข่ไก่นะครับไข่เจ้าบ่เอานะเอาไข่ไก่ <laughs> สองสไปนะครับน้ำสไปนะครับเนี่ย โคกก็บ่เอาเอาสไปอย่างเดียวนะครับหามาได้ยังพี่น้อง <laughs> หามาได้แล้วเฮ็ดไปพร้อมๆกันเลยนะครับเดี๋ยวอีสานว่าเจ้าสิบอกวิธีง่ายๆเอาไข่ไก่แค่ลูกเดียวนะพี่น้องเขาก็สิทุบ ทุบไข่ใส่แก้วนะครับ ทุบ เอาแบบสดๆเลยนะพี่น้องป๊อปนะนี่เขาได้แล้วใส่แก้วแล้วนะครับเอาทิมอันนี้บ่เอาเอาทิมสูตรนี่ไข่ขาวเขาเขาบ่เอานะพี่น้องเขาสิเอาแต่ไข่เหลืองนะครับเขาสิ อันนี้อยู่ในป่าอาจสินั่นแน่นะครับเขาก็สิเทจังซี่นะครับเอาเทเทไอ้ไข่ขาวทิม ให้มันเหลือไว้แต่ไข่เหลืองนะพี่น้องนะ เททิมเลยไข่ขาวนะครับ นี่ ก็จะเหลือแต่ไข่เหลืองอ่องตองนะ <laughs> ลุกลิกลุกลิกพร้อมแล้วเขาสิเทสไปใส่ ไข่ใส่แก้วนะพี่น้องนะใส่ นี่เทจังซี่แหละนะครับจากประมาณครึ่งแก้วนะครับ เอาซ้ำนี่พอนะครับประมาณครึ่งแก้วนะพี่น้องนะก็สิ ลอยอองลองอยู่นั่น <laughs> ไข่เหลืองอ่ะ <laughs> ตอนนี้นี่แหละสุดยอดแล้ว นี่แหละคือสูตรปลูกไอ้ปลูกน้องซ้ายอยู่ข้างโพนข่อย <laughs> โพนข่อยได้น่ะพี่น้องนะสูตรนี้บ่ต้องไปค้นนะพี่น้องบ่ต้องเฮ็ดให้ไข่เหลืองมันแตกนะเอาปล่อยยังซี่เลยนะครับ <laughs> ปัดที่นี่สิกินกินก็กินกรุบเลยนะพี่น้องกินนะกินแบบเอาไข่เหลืองเข้าปากแล้วก็กรึด ดีเทียเดียวเลยนั่นน่ะ สิกินให้เบิ้ง โอ้ สุดยอด <laughs> เวลากินก็ให้กินก่อนก่อนที่สิให้น้องซ้ายไปเฮ็ดการเฮ็ดงานนะพี่น้องนะปลุกมันให้มันไป เฮ็ดงานแน่นั่นน่ะก่อนนะยี่สิบนาทีถึงสามสิบนาทีโดยประมาณนะพี่น้องนั่นแหละก็สิ เยี่ยมเลยบ่ขี้ข้านเลยแหละ <laughs> มันเป็นยัง <laughs> ดุเป็นตะนาย <laughs> ขันกินจังซี่ทุกมื้อมันกระดุกับมันทุกมื้อนั่นแหละพี่น้องนะแบบ <laughs> กำลังบ่ตกคือว่านั่นแหละเหตุการณ์เหตุงานนี่โอ้เหงื่อไหลไข้ย่อยเหงื่อหน้าผากย่อยปอกๆก็บอกว่าก็บอกว่าบ่เมื่อย <laughs> เออมักได้เจ้าอ่ะความจริงนะสูตรนี่นะกับผู้เฒ่าผู้แก่กับเพิ่นก็เฮ็ดมาตั้งแต่อีสานบ่เจ้าเป็นเด็กน้อยพุ่นแหละ <laughs> เพิ่นบำรุงด้วยตัวนี้นะคำเตือนนี่ก็ คนเป็นความดันสูงบ่บ่บ่ควรกินสูตรนี้นะพี่น้องนะความดันสูงนะครับ อีละ
อะไรคะ
ไปเอาบักจกมาสิก้นพ้นไอ้ควายเนี่ย <laughs> บำรุงกำลังแล้ว <laughs> ไปไปเอามา <laughs> ของง่ายๆเฮ็ดได้บำรุงดีอีหลีนะพี่น้องเฮ็ดตามบ่เสียหายสวัสดีครับ เยี่ยม